เรียนผู้บัญชาการตำรวจนครบาลประธานในพิธี ในนามของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลแสมดำผู้เข้าร่วมพิธีตลอดจนแม่บ้านตำรวจทุกท่าน รู้สึกยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ท่านได้กรุณาเดินทางมามอบเครื่องอุปโภคบริโภค และทุนการศึกษา แก่ครอบครัวข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลแสมดำในวันนี้ สืบเนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันการระบาดของโรคติดต่อเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้แพร่ระบาดอย่างรวดเร็วและขยายวงกว้าง ทำให้มีผู้ติดเชื้อไวรัสโควิด -19 เป็นจำนวนมาก เพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องข้าราชการตำรวจซึ่งเป็นผู้มีภารกิจปฏิบัติงานใกล้ชิดกับประชาชน จึงเป็นผู้อยู่ในกลุ่มเสี่ยง ผู้บังคับบัญชาได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและภารกิจของข้าราชการตำรวจในการปฏิบัติหน้าที่ในครั้งนี้ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ครอบครัวข้าราชการตำรวจ จึงได้ร่วมกับวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษม แม่บ้านตำรวจนครบาล 9 กตตร สน.แสมดำ และผู้ที่เกี่ยวข้องจัดทำโครงการปันสุขปันน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และทุนการศึกษา แก่ครอบครัวข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลแสมดำตลอดจนประชาชนที่มาติดต่อราชการบนสถานีตำรวจ และประชาชนในชุมชน พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอเรียนเชิญ ท่านพลตำรวจโทภัคพงศ์ พงษ์เภตราผู้บัญชาการตำรวจนครบาล ประธานในพิธี ให้เกียรติร่วมมอบเครื่องอุปโภคบริโภค และทุนการศึกษา แก่ครอบครัวข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลแสมดำตลอดจนผู้มาติดต่อราชการและประชาชนในพื้นที่ต่อไปขอเรียนเชิญครับ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นี่ก็เกิดขึ้นได้นะ เพราะคนที่รักห่วงใยแล้วก็เข้าใจการปฏิบัติหน้าที่ของข้าราชการตำรวจเรานะครับ แล้วก็คนที่ เห็นถึงความทุกข์ร้อนยากลำบากของประชาชนนะฮะที่ได้รับความผลกระทบนะฮะ ก็ขอขอบคุณจริงๆนะฮะ
ซ้ายหัน
ซ้ายหัน ครับกลับนั่งที่ครับ ครับชุดต่อไปครับ ครับ แหมด็อกเตอร์เราอยู่ตรงไหนเนี่ยนะครับรวมกระทั่งนำไปมอบให้กับประชาชนในชุมชนนะครับที่ได้รับความเดือดร้อนจากการ แพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นะครับไม่ว่าจะตกงานนะครับออกจากงานไม่มีงานทำนะครับและอุดมศึกษานะครับทุนนี้นะครับส่วนที่มานี่ครับคือเป็นตัวแทนเท่านั้นนะฮะ ส่วนที่ไม่มาก็คือเดี๋ยวค่อยรับจากท่านผู้กำกับภายหลังนะครับ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคโนโลยีการจัดการเพชรเกษมนะครับขึ้น ได้กรุณาขึ้นรับมอบประกาศเกียรติทุนจากท่านได้ช่วยกันนะครับเห็นความสำคัญของข้าราชการตำรวจ <laughs> ขออภัยครับรัฐโทษทีฮะ ส่งให้ผมผิด ครับลำดับต่อไปครับ ได้รับบาดเจ็บนะครับได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่นิ้วนางข้างขวาแตกหักครับจากการปฏิบัติหน้าที่ครับ
ในนามของข้าราชการตำรวจสถานีตำรวจนครบาลแสมดำนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีการจัดงานโครงการปันสุขปันน้ำใจสู้ภัยโควิด -19 นะครับเรามีของนะครับจากผู้มีอุปการะคุณนะครับในการที่จะมาช่วยแบ่งเบาภาระประชาชนและก็บรรเทาความเดือดร้อนให้กับผู้ที่ ติดเชื้อนะครับหรือผู้ที่ประชาชนที่มาแจ้งความอยู่ในพื้นที่สน.แสมดำนะครับโดยเราได้จัดสรรนะครับถุงยังชีพนะครับในจำนวน 1,000 ชุดนะครับสำหรับผู้ประชาชนที่มาติดต่อแจ้งความ เมื่อมาท่านมาแจ้งความแล้วประสงค์ที่จะรับ อุปกรณ์หรืออุปกรณ์เครื่องอุปโภคบริโภคนะครับให้ติดต่อทางร้อยเวรนะครับทางร้อยเวรก็จะมีการบันทึกในรายละเอียดนะครับในการรับไปนะครับเป็น record ในการว่าแต่ละคนรับไปนะครับแล้วก็มารับมอบไปด้วยเลยนะครับเป็นการบรรเทาทุกข์ในการแจกให้ประชาชนผู้เดือดร้อนฟรีครับ